เมื่อวันที่ 25-26 สิงหาคมที่ผ่านมา ปปช.ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหาสินบนตามโครงการผสานพลังป้องปรามการให้และการรับสินบน หรือ TAB ประเด็นสินบนที่เกี่ยวกับชายแดนและการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ ณ จังหวัดเชียงราย เริ่มจากด่านศุลกากรเชียงแสน ด่านศุลกากรเชียงของ และด่านกักกันสัตว์เชียงราย จากการตรวจสอบทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและส่งออกสินค้า พบว่าแต่ละส่วนงานมีความพยายามของการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาเชื่อมโยงการดำเนินงาน ซึ่งช่วยลดดุลยพินิจและลดปัญหาสินบนได้ทางหนึ่ง
งานหลังจากนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะต้องมาช่วยกันติดตามต่อว่า แม้จะมีระบบแล้วนะครับ ยังคงมีเจ้าหน้าที่ที่เรียกรับอยู่หรือเปล่า หรือแม้จะมีระบบแล้วครับ ยังคงมีใครที่เป็นผู้ประกอบการยังคงเสนอให้สินบนแบบนี้อยู่หรือเปล่า ตัวนั้นแหละครับที่จะสามารถมามีส่วนร่วมช่วยเหลือกันช่วยเหลือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือสำนักงานปปช.แล้วก็ช่วยเหลือประเทศชาติ